อย่าลองดีนะคะกับคนที่เกิดในวันดังต่อไปนี้ เพราะถ้ามีเรื่องมีราวเนี่ยเขาจะเอาเรื่องถึงที่สุดน่ากลัวที่สุดเลยนะคะ ฝากแชร์นะคะคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะคะ ใครที่คิดจะลองดีกับคุณอาจจะต้องเจอดีเข้าให้นะคะ อยากรู้ไหมว่าคนเกิดวันอะไรที่ห้ามลองดีเลย เพราะเวลาเอาเรื่องเนี่ยน่ากลัวสุดๆเลย ฝากกดแชร์นะคะ ฝากกดติดตามว่าท่านเกิดวันอะไรนะคะ คอมเมนต์บอกครูพรด้วยนะคะ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์นะคะว่าสาธุน้อมรับคำทำนาย แต่ถ้าอันไหนไม่ถูกใจให้พิมพ์คำว่าแคล้วคลาดปลอดภัยรอดพ้นนะคะ ท่านจะสมปรารถนาทุกประการค่ะ สำหรับวันที่ครูพรจะพูดต่อไปนี้นะคะ มีด้วยกันอยู่ 4 วัน คนที่เกิดในวันอาทิตย์ อังคาร พุธกลางคืน วันเสาร์นะคะทำไมจึงเป็นแบบนี้ เพราะวันอาทิตย์เป็นธาตุไฟแสดงถึงความรุ่มร้อนนะคะ เป็นประธานของศุภเคราะห์อ่อนนอกแข็งใน วันอังคารธาตุลมนะคะ กล้าแข็งขยันอยู่แล้วนะคะ พุธกลางคืนเป็นลักษณะของราหู เพราะฉะนั้นราหู จะใจนักเลง วันเสาร์ธาตุไฟเรียกว่าคนที่เรียกได้ว่าโกรธง่ายลืมยาก ถึงจะยากลืมง่ายโกรธง่ายลืมง่าย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะจำตลอดสังเกตดูนะคะว่าคนวันเสาร์4วันนี้นะคะ อาทิตย์อังคารพุธกลางคืนและวันเสาร์อย่าลองดีกับคนเกิด4วันนี้ ถึงแม้คุณจะยั่วเขาไปรังแกเขาเหมือนเขาจะยอมนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่ยอมขึ้นมาแล้วก็ตายเป็นตายนะคะ คนเกิด4วันนี้ ถ้าเขาจะเอาเรื่องจริงๆเขาเอาถึงที่สุดแล้วน่ากลัวมาก เพราะฉะนั้นเวลาโกรธเนี่ยเขาเป็นคนที่เห็นช้างตัวเท่ามด ไม่กลัวใครทั้งนั้นพร้อมบวกพร้อมชนในทุกสถานการณ์จริงๆนะคะ